อ่ะสวัสดีครับ เด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้ววิชาพละศึกษานะครับ ก็มีพื้นฐานทางด้านการออกกำลังกายนะครับ เหมือนเดิม วันนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วที่เรามาเจอกันนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube คุณครูพละศึกษา fc นะครับ ซึ่งหลายๆ เด็กๆหลายคนก็ได้ทำตามคลิปวิดีโอตั้งแต่คลิปที่หนึ่งยันคลิปที่สี่ที่ผ่านมา คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าครับ เด็กๆก็ส่งการบ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็วิธีการส่งก็มีหลากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆส่งมาด้วยตัวเด็กๆเอง หรือว่าผู้ปกครองส่งให้นะครับ วิธีการแรกก็คือส่งแบบท่าละหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ ท่าละหนึ่งนาทีอาจจะมีใช้ใช้ในการถ่ายวิดีโอนั้นหลายท่านิดหนึ่ง ซึ่งคุณครูย้ำอยู่ตลอดว่าอยากให้เป็นการออกกำลังกายอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าแค่อัดวิดีโอส่งคุณครูแล้วก็เสร็จ แต่คุณครูนั้นอยากจะให้สุขภาพเด็กๆนั้นดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปที่ห้านี้ ฝากเด็กๆที่ชอบทางด้านการออกกำลังกาย หรือเด็กๆที่ยังไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็หันมาออกกำลังกายให้เยอะขึ้น การทำการบ้านวิชาแต่ละวิชาอื่นๆเนี่ยนะครับ ทั้งวันและในตอนเย็นคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนั้นออกมาออกมาจากนอกบ้านออกมาออกกำลังกายนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ บางคนไม่ออกเลย บางคนไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ ต้องเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตของเราด้วยนะครับ ทำให้สุขภาพที่ดีต่อร่างกายของเรานะครับ เราต้องทำเอง เพราะฉะนั้นอย่าให้คนอื่นมาทำกับเราไม่ได้ แทนเราไม่ได้นะครับ เราต้องทำเองนะครับ เด็กๆฝากไว้ด้วย อันนี้คลิปที่ห้าแล้วนะครับ อ่ะ แน่นอนครับ ท่าที่หนึ่งนะ เป็นการวอร์มร่างกายกันก่อน คุณครูจะวอร์มร่างกายให้เด็กๆดูแบบพื้นฐานก่อนนะครับ จะไม่เอาเยอะจนเกินไปนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกการออกกำลังกายก็ สามสิบ นาทีนะครับ อย่างน้อยเพื่อเป็นการทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตนั้นของเรานั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ หรือให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับ ฝากเด็กๆด้วย อ่ะ ท่าที่หนึ่งในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมาดูคุณครูเลยนะครับเหมือนเดิมครับ ที่เท้านะครับ เปลี่ยนข้าง อ่ะต่อเลยนะครับ ด้านข้างให้ดูนะ นะครับดึงขึ้นมาให้ตึงๆให้หน้าขาตึงๆเลยนะครับ อย่าไปหย่อนอย่างนี้อย่างเดียว กลายเป็นแขนตึงไม่ใช่ ที่ถูกต้องก็คือดึงขึ้นมาครับให้บริเวณหน้าขาตึงบริเวณเข่าตึง มาด้านหน้าครับ ครูจะทำด้านข้างให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดเนาะ โอเค ไปครับ ไปนะครับ หมุนเลยครับ ไปข้างหน้าก่อนนะครับประมาณ สักสิบครั้ง ขยับไปไหน อึ๊บข้างหลังครับ เอาไป ด้านหน้า ด้านหลังครับต่อเลย ตึงครับ เดิมนะครับ ศีรษะนะครับ ก้มหัวลง กดแต่คอนะครับเด็กๆกดแต่คออย่างเดียว อย่าไปงอตัวนะครับอย่าไปงอตัวอย่างนี้นะครับ ตัวตรง กดคอ นะครับ ถอยด้านข้างนะครับ ตัวตรงนะครับ โอเคนะครับการยืดกล้ามเนื้อ นะครับ ต่างๆของร่างกายนั้นพร้อมละไว้ท่าท่าแรกกันเลยนะครับพื้นฐานง่ายๆการวิ่งอยู่กับที่ก่อน การวิ่งอยู่กับที่อย่าลืม อย่าไป อย่าไปทำอย่างนี้เหมือนเดินเดินหรือคนขี้เกียจ นะครับยกเท้าเล็กน้อยยกฝ่าเท้าเล็กน้อยนะครับ มันจะได้ทุกสัดส่วนของร่างกาย นะ ดูครับ อ่ะ โอเคนะครับต่อไปเลยกระโดดตบนะครับ โอเคนะครับ ก็ ต่อไป อ่ะ เอ่อถ้าต่อไปต่อเลยนะครับเมื่อกี้สะดุดนิดนึงมีสายเข้าแต่ไม่เป็นไรเราถ่ายกันต่อ นะครับเพื่อความต่อเนื่องในการต่อเนื่องในการ สอนเนาะอ่ะ ถ้าต่อไป วิ่งนะครับ ใครไม่มี ใครไม่มีมัดเอ่อกลวยอย่างนี้ สามารถใช้ขวดน้ำได้นะครับขวดน้ำที่ เป็นแบบรีไซเคิลแล้วนะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ เป็นสามเหลี่ยมถอย ถอยนะครับสามเหลี่ยม เรื่อยๆ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับประมาณหนึ่งนาที โอเคประมาณหนึ่งนาทีนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับเด็ก แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค นะเมื่อกี้ วิ่งเลยใช่ไหมครับวิ่งกับที่กระโดดตบนะครับ อ่าแล้วก็สามเหลี่ยมต่อไป วิ่งให้ขา ยกขาให้อยู่ในระดับเอวนะครับให้อยู่ในระดับเอวนะ นี่ก็ได้ครับ โอเคเด็กๆนะ ท่าต่อไปเลยนะครับท่าต่อไปเลย ก็ สำหรับใครที่ ทำอย่างเงี้ยนะครับแค่ท่าแต่ละท่าที่คุณครูสอน เซตละหนึ่งนาทีเซตก็คือการทำแต่ละครั้งครั้งหนึ่งกี่ กี่เออหนึ่งเซต การทำหนึ่งเซตเนี่ย สมมติว่าหนึ่งนาที ทำสิบครั้ง เขาเรียกว่าหนึ่งเซตนะครับ มีเด็กๆถามมาว่าหนึ่งเซตคืออะไร คุณครูอธิบายให้แล้ว หนึ่งเซตก็คือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งในจำนวนกี่รอบ กี่นาทีอ่าโอเคนะครับเข้าใจนะ ต่อไป นะครับ ฝึก พลังของกล้ามขานิดนึงอึ๊บ อึ๊บ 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 อึ๊บเด้งด้วยนะครับ ขยับด้วย อึ๊บ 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 อ่ะดูด้านข้างนะครับ อึ๊บ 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 โอเค นะ ก็สำหรับเด็กๆ สามารถเอาท่าพวกนี้ แต่ละท่าที่ครูสอนเนี่ยนะ ไปใช้ ในการออกกำลังกายในการส่งเนี่ย ส่งท่าละหนึ่ง นาทีก็ได้ครับนะ ถ้ารวมๆแล้วมันตามเนี้ย มันจะได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพอดี ก็คือเหมือนกับการออกกำลังกายของเด็กๆนั่นเอง นะ ก็ มันได้สุขภาพที่ร่างร่างกายแข็งแรงด้วย ถามว่าครูเหนื่อยไม่เหนื่อย แต่สนุกในการออกกำลังกายด้วย นะครับ วันนี้ เอ่อหลังจากที่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะครับ คุณครูจะน้ำหนัก เอ่อเกือบเจ็ดสิบตอนนี้ น้ำหนักคุณครูอยู่ที่ อ่าหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ด้วยการออกกำลังกายเด็กๆไม่จำเป็นต้องกำลังเรียนวิชาสมมติยกตัวอย่างนะครับขอโทษทีว่าครู ประจำวิชา เรียน วิชา คณิตอยู่ แต่ถึงเวลาชั่วโมงพละเออจะต้องวิ่งไปทำพละห้านาที ไม่จำเป็นนะครับ เอาไปทำตอนเย็น หรือตอนเช้า ส่วนมากนี่ส่งให้คุณครูก็จะเป็นตอนเย็น แต่ใครที่ไม่ส่งเลยก็มี เพราะฉะนั้นตามงานด้วย ไม่ใช่ว่าส่งวันนี้ วันนี้คุณครูทำคลิปที่ห้าแล้วครับ ผมขอส่งรวดเดียวครับ เกิดประโยชน์ไหมครับ ไม่ได้มีประโยชน์เลย ขอให้ได้ส่ง แต่คุณครูขออย่างหนึ่งขอความร่วมมือด้วยนะครับ ให้มันเกิดประโยชน์ ใครที่ได้ครับคุณครูไม่ใช่ ได้อะไรครับคุณครูให้นักเรียน เด็กๆทำตอนเย็น จะดีที่สุด นะครับทำตอนเย็นจะดีที่สุด นะ บางคนส่งมาสามนาที วิ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กระโดดตบ เสร็จแล้ว นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าใครเพราะฉะนั้น อยู่ที่เวลาบางคนไม่มีเวลาจริงๆมีเวลาอีกสามนาทีห้านาทีขอเป็นตอนเย็นเลยหรือ อ่าไม่มีมือถือจริงๆเด็กๆที่ไม่มีมือถือจริงๆไม่มีการอัดคลิปส่งคุณครูจริงๆก็ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองก็ได้ กลับจากที่ทำงานมานะครับ ถ่ายคลิป หรือออกกำลังกายร่วมก็ได้เห็นหลายๆครอบครัวนะครับขอชื่นชมด้วยนะครับขอชื่นชมผู้ปกครองหลายๆท่านที่ ถ่ายคลิปพร้อมกันกับเด็กๆออกกำลังกายกับเด็กๆเลย นะครับ เยี่ยมจริงๆอ่ะหลังจากนี้ นะครับวันนี้ก็มีไม่กี่ท่า จะนำไปใช้ในเหงื่อเลย ดูเหงื่อคุณครูครับ นะครับ ก็สามารถจิบน้ำ ได้ หรือทำจิบน้ำเสร็จเอามาอีกเซตหนึ่ง หรืออีกครั้งหนึ่ง ทำตามเมื่อกี้นะครับ รับรองว่าได้สุขภาพที่แข็งแรงแน่นอน นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปที่ห้าแล้ว ที่เราเจอกันทาง YouTube ครูพลศึกษา fc นะครับของโรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัว ก็คลิปหน้าจะมีทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ เพราะของเรานี้ วิชาพละก็ เป็นการสอนแบบ on demand นะครับส่ง คลิปวิดีโอถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับถ้าคุณครูส่งไลน์โดยตรง ความยาวของคลิปรายละเอียดการสอน มันจะไม่ได้เยอะเพราะนั้น คุณครูเลยเอาลงทาง YouTube พวกเราติดตาม พวกเรา เปิดเข้าไปดู นะครับมันจะได้สาระที่กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ นะโอเคสำหรับชั่วโมงพละศึกษา คลิปที่ห้าวันนี้นะครับคุณครูรัตนกิจพุทธศรีคุณครูบอล ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ